มา checklist กันว่าคุณภาพการนอนของเราดีหรือเปล่า ใครที่ทำได้ทุกข้อแสดงว่าการนอนของเราดีมากๆเลยค่ะ ข้อแรกก็คือใช้เวลาแค่ 15-30 นาทีก็สามารถนอนหลับได้ ไม่พลิกตัวไปมาเกินครึ่งชั่วโมง แสดงว่าระบบของร่างกายพร้อมที่จะหลับดีค่ะ ข้อที่ 2 ไม่ตื่นกลางดึกบ่อย ถ้าตื่นก็ตื่นแค่ 1-2 ครั้งแล้วก็กลับไปนอนหลับได้ อันนี้ถือว่าปกตินะคะ แต่บางคนที่ตื่นมาแล้วกลับไปนอนหลับยาก 20 นาที 30 นาทีก็ยังนอนไม่หลับ อันนี้เริ่มมีปัญหาแล้วค่ะ ข้อที่ 3 ต้องไม่รู้สึกเหนื่อยหลังตื่น ถ้าเราหลับลึกหลับได้ดีพอตื่นมาจะต้องสดชื่นไม่งัวเงียไม่ได้อยากนอนต่อ เป็นสัญญาณว่าร่างกายของเราได้พักแล้วก็หลับลึกเพียงพอค่ะ ข้อที่ 4 ต้องไม่รู้สึกง่วงมากๆช่วงกลางวัน ถ้าง่วงหลัง 9 โมงหรือว่าง่วงช่วงบ่ายทุกวันแสดงว่าเราอาจจะยังนอนหลับได้ไม่เพียงพอค่ะ ข้อที่ 5 ไม่มีฝันร้ายบ่อยๆ บางคนฝันร้ายทุกคืนจนสะดุ้งตื่น อันนี้ไม่ปกตินะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับความเครียดหรือว่าเป็นสัญญาณเตือนโรคบางอย่างอย่างเช่นซึมเศร้าหรือว่าวิตกกังวลได้ค่ะ ข้อที่ 6 หลับเองได้แบบไม่ต้องพึ่งยา แสดงว่าสมองแล้วก็ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการนอนของเรายังสมดุลอยู่ ข้อที่ 7 ตื่นเวลาเดิมหรือเวลาที่ใกล้เคียงเวลาเดิมได้แบบที่ไม่ต้องพึ่งนาฬิกาปลุก แสดงว่าเรามีวินัยการนอนที่ดี circadian rhythm ใช้ได้เลยค่ะ และข้อ 8 นอนไม่กรนไม่มีหายใจสะดุดหรือภาวะหยุดหายใจขณะหลับ อาการพวกนี้จะทำให้เรานอนไม่พอถึงแม้ว่าจะนอนครบชั่วโมง ถ้าเช็คได้ 6 ข้อขึ้นไป ถือว่าการนอนอยู่ในระดับที่โอเคเลย แล้วทุกคนได้กันกี่ข้อบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะ